ไม่เป็นไรจ้ะสะสมคะแนนต่อในซุปเปอร์เกมเกมที่ 2 เกมนี้ครับ
มาถึงด่านนี้เลยด่านของสกอตวิตามินซีด่านนี้เด็กๆต้องใช้ความพร้อมของร่างกายนะครับที่ต้องคานแล้วก็คลิกกระดิกคลิกมาตรงนี้รับลูกบอลให้ได้น้องไมค์พร้อมแล้วไปได้ โอ้ยน้องบอกหูคานเร็วมากกระดานทำงานหน่อยกระดานทำงานหน่อย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตกน้ำเลี้ยวขวาตกน้ำตรงกลางก็ไม่ได้ก็ตกน้ำนะน้องนะ บอลมา ขยับนิดนึง โอ้โหคนละทิศคนละทางน้องไมค์ขาลงน้ำค่ะ น้องเบนพร้อมแล้วไปได้ มาแล้วน้องเบนค่อยๆกระดึบกระดิกมา กระดึบกระดึบมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังนิดหน่อยยังนิดหน่อย2 โลบอลมาบอลมาแล้วบอกเพื่อนหน่อยบอกไปก็ไม่มีผลไอ้นิดเดียวลงน้ำค่ะไอ้ น้องกิตพร้อมแล้วไปได้ จริงนะ โอ้ยขานี้ลงน้ำกิตกิตขา ลงน้ำค่ะ ลูกบอลมาเลย มาแล้วยังไงยังไง
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปให้น้องๆทายว่ากิจเพื่อนของเราจะรับบอลได้หรือไม่จะผ่านด่านหรือไม่ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่รู้ ก็แบบว่าถ้าขยับมาติดนึงมันก็เข้าแต่ว่าถ้ายังอยู่ท่านั้นอยู่มันก็โดนขอบ
แนนว่าได้หรือไม่ได้ แนนว่าไม่ผ่านนะคนอื่นว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
พวกเราทายว่า
ไม่ผ่าน
ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับไปชมเฉลยครับ
มาแล้วยังไงยังไง โอ้ย เชิญตกน้ำเลยค่ะ และในด่านของสกอตวิตามินซีไม่มีน้องคนไหนทำสำเร็จเลยสักคนเดียว
ถูกต้องครับ และเวลาสะสมเพิ่ม5วินาทีเป็น15วินาที และยังมีโอกาสลุ้นกับซุปเปอร์เกมอีก2เกมนะครับสักครู่มาเจอกันจ้า โอ้โห15วินาทีนะครับ
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับสกอตวิตามินซี ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับสาหร่ายยูนิ555
ลุ้นกันต่อกับซุปเปอร์เกมอีก2เกมนะครับเริ่มจากซุปเปอร์เกมในเกมที่3เกมนี้ครับ
เย้ ฮ่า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 ที่หัวเราะอย่างนี้เพราะว่าหัวหน้าแก๊งพาเด็กๆมาถึงในด่านของสาหร่ายยูริ555น้องมีนพร้อมแล้วเตรียมตัว ไปได้ โอ้โห มีนออกตัวอย่างเงี้ยทำเป็นดีเดี๋ยวดูล่วง ล่วง ล่วงมาแล้วลูกแรกอะไรกันนะ ปะโถเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เพื่อนดูได้ไม่ได้มีนยังไง มีน อันสุดท้ายนะมีนมันยากมากด้วย ปอดพร้อมยังไปเลยปอด ปอดไปแล้วปอด ลูกแรกแตกแล้วปอด ปอดยังไปไม่ถึงไหนเลยปอดไปแล้วหัวหน้าเริ่มหวั่นแล้วปอด โอ้ยปอด ปอดทำได้น้องต้าพร้อมแล้วเตรียมตัว ไปได้ เร็วครับ ลูกแรกไปแล้ว อะไรกัน เฮ้ยลูกแก๊งดึงขาเลยดึงขาเลยลูกแก๊ง ดึงโอ้โหไปดึงขา ดึงขามา ดึงขามาโอ้ยแล้วในด่านนี้ครับด่านของสาลายอยู่นี่555มีเด็กทำได้ถึง3คน
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย เกมนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราครับใครชอบปีนป่าย กันเจอเกมนี้แหละครับ การเป็นตัวแทนนะครับ10 วินาทีงับเชอรี่ได้เวลาสะสมเพิ่มพร้อมนะ เริ่มครับ นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวห่างไปแล้วห่างไปแล้ว ไอ้ชับชับชับ มาหมดเวลาครับโอ้ย เที่ยวไปเที่ยวมาเกมนี้ไม่สำเร็จจ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุ้นกันต่อกับ5 วินาทีสุดท้ายในซุปเปอร์เกมเกมสุดท้ายครับ
นี่เลยมาถึงด่านของทิวลี่ทวินด่านนี้เด็กๆต้องมารับสมองประลองปัญญากับหัวหน้าแก๊งวันนี้หัวหน้าแก๊งมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยการนอนคำถามนี้ถามน้องตั้ม <laughs> คำถามมีอยู่ว่า วางใจไม่รีบร้อนคือความหมายของคำว่า1นอนตีพุง2นอนใจไหลเลย โอ้ โอ้ยโอ้ยข้อ2เป็นคำตอบที่ถูกต้อง คำถามนี้ถามน้องเนมนะครับนอนนกแปลว่าอะไร1นอนหลับ2นั่งหลับรู้แล้วไหลมาเลยไหลมา ไหลมาไหลมาว้า ตอบข้อ1ว่านอนหลับเป็นคำตอบที่ ผิดถามน้องส้มแล้วนะ คำถามมีอยู่ว่านอนเอือกแปลว่าอะไรข้อ1นอนกลนอย่างขี้เกียจข้อ2นอนอืดอย่างขี้เกียจถ้ารู้แล้วไหลมาเลย
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้ให้ทายว่าน้องส้มของเราจะผ่านด่านหรือไม่ครับ คำพวกนี้เป็นคำในพจนานุกรมบางคำไม่เคยได้ยินแต่ว่ามีอยู่จริง เห็นไหม ยังไม่เห็นว่าจะไปทางไหนใช่ไหมอ๋อ อ้าวพวกเรา ทายว่า ไม่ผ่านนะครับถ้าหากว่าไม่ผ่านข้อนี้ทายถูกเนี่ยรับ5วินาทีนะผ่านหรือไม่ผ่านชมเฉลยครับ
ไหลมาเลยโอ้ย แหมจะเรียนแบบเรานอนกลนอย่างขี้เกียจตอบข้อหนึ่ง <laughs> เป็นคำตอบที่ ผิดและในด่านของทิวลี่ทวินมีเด็กตอบและถูกแค่คนเดียวเอง
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับทิวลี่ทวิน
ไม่ผ่านถูกต้องครับได้เวลาเพิ่ม5วินาทีรวมเป็น20วินาทีครับ20วินาทีนี้นะครับจะนำไปใช้เล่นเกมในช่วงซุปเปอร์แจ็คพอตครับถ้าพิชิตแจ็คพอตได้เนี่ยเรามีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์กีฬามอบให้กับโรงเรียนของเรา 30,000 บาทครับ เริ่มครับ ดีครับดีมากเยี่ยมอีกหน่อยครับ เก่งมากครับ โอ้ยเยี่ยมเลย ต่อครับต่อยังมีเวลายังมีเวลาสามกระป๋องสามกระป๋อง ตามหน่อยตามหน่อย อีกทีหนึ่ง ทีหนึ่งอีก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 สองกระป๋องอีกสองกระป๋อง โอ้ย ว้าวโอ้โหไม่ได้ครับเกมนี้
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดยสแน็คแจ็ค น้ำดื่มสิง ซูโม่มินิคุกกี้ สกอตวิตามินซี สาหร่ายยูนิ555 ทิลลี่ทวิน ริปลีย์บิลิบิทออนนอตพัทยา dexclub.com
เป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วแล้วยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้วนะครับ search คำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจนะครับ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายนะครับ ล่าสุดในเดือนกันยายนก็ซูเปอร์จิ๋วติวเข้มนะครับ พี่ซุปมีเสื้อยืดมอบให้เป็นรางวัลทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ลาท่านผู้ชมพร้อมๆกัน 1 2 3 สวัสดีครับ พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าครับ